ที่ภาษาอีสานครับบัดนี้เดี๋ยวเด้อหายคนนิดหนึ่ง ปกติแล้วผมจะเตรียมไว้อยู่เลยแต่ว่าผมหลงลืมอยู่เลยภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าแค้นครับแค้นเขียนสระแอข้อคุ้ยไม้โทนอหนูร่วมกันแล้วอ่านว่าแค้นครับ แค้นมีอยู่หลายความหมาย ความหมายแรกเป็นคำกริยา ถ้าเป็นภาษาไทยกลางก็ว่าติดคอว่าซั่นครับติดคอ กลืนอาหารไม่ลง อาหารติดคอเอิ่นว่าแค้นว่าซั่นครับ แค้นอีกความหมายหนึ่งเป็นคำกริยา หมายถึงการติดขัด คับข้องใจคับใจเอิ่นว่าแค้นเครียดแค้นแค้น แค้นนี่มันจะคู่กันกับคำว่าสั่งครับ เครียดแค้นจนเกิดอาการสั่งว่าซั่นครับกูก็สั่งมึงเถอะเด้คิดในใจแค้น แค้น ความหมายในที่นี้คำกริยานี่หมายถึงว่าการไม่ถูกต้องใจว่าซั่นครับแค้นคิดเครียดแค้นประมาณนี้นะครับเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสำเร็จลูกไส้ยามจิตเบ้าจ่าสู่พี่น้องเข้าได้ฟังกันเอา